ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ขอบคุณตู้ห่าว กีฬาเป็นยาวิเศษ ถ้ายังไม่พยายามมากพอ ก็อย่าคิดว่าตัวเองไร้ความสามารถ แล้วเลิกล้มความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองให้ก้าวไปข้างหน้า ดูทีมฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นเป็นตัวอย่าง ชนะเยอรมัน 2-1 ชนะสเปนในสกอร์เดียวกัน ทั้งเยอรมันและสเปนล้วนเคยเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วทั้งคู่ อันดับโลกสเปนอยู่ที่ 7 ส่วนอันดับเยอรมันลำดับที่ 11 ขณะที่ญี่ปุ่นลำดับที่ 24 ความสำเร็จของญี่ปุ่นมาจากอะไร ไคเชนคือหัวใจในการพัฒนาประเทศของญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มีคำอธิบายว่าไคเชนคือการปรับปรุงซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การปรับปรุงกระบวนการผลิต หรือการควบคุมคุณภาพทั้งหมด ระบบ QC และแรงงานสัมพันธ์ ทั้งหมดของกลยุทธ์และวิธีในการบริหารส่วนใหญ่ของญี่ปุ่น ซึ่งมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนั้น รวมอยู่ในไคเชนนี่เอง แนวความคิดหลักของกลยุทธ์แบบไคเชนก็คือ จะไม่มีวันใดผ่านไปโดยปราศจากการปรับปรุงณที่หนึ่งที่ใดในบริษัท ความเชื่อที่ว่าควรมีการปรับปรุงอยู่เสมอนั้น เป็นสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของชนชาวญี่ปุ่น หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา บริษัทญี่ปุ่นส่วนมากต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุประกอบอันหนึ่งที่ทำให้ชนชาตินี้ต้องกระตือรือร้นพัฒนาตนเองโดยไม่หยุดยั้งทุกๆวัน ทุกๆวันจึงหมายถึงการท้าทายใหม่ๆ และการก้าวไปข้างหน้า นอกจากนั้นการดำเนินธุรกิจย่อมต้องการความก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไคเชนจึงกลายเป็นวิถีชีวิตอันหนึ่งของชาวญี่ปุ่นไปแล้ว เช่นกันครับ ไคเชนเข้าไปอยู่ในวิถีของฟุตบอลญี่ปุ่น จากที่เคยเตะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกับไทย ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ มาวันนี้ฟุตบอลทีมชาติไทยยังก้าวไม่พ้นอาเซียน ไม่ต้องพูดถึงระดับโลก เพราะยังมองไม่เห็นแววว่าจะไปไกลถึงขนาดนั้น เพราะเรายังไม่พยายามมากพอใช่หรือไม่ มันก็เหมือนเรื่องอื่นๆ ที่เรายังไม่พยายามมากพอ บางเรื่องยังไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะทำอย่างไร ญี่ปุ่นคือตัวอย่างที่ดีที่เราสามารถใช้เป็นต้นแบบในการพัฒนาได้แทบทุกเรื่อง การสร้างระเบียบวินัย การปราบคอร์รัปชัน แค่สองเรื่องนี้หากสามารถพัฒนาเทียบชั้นญี่ปุ่นได้ ไทยจะเจริญขึ้นอีกมหาศาล เรื่องวัฒนธรรมประเพณีไม่ต้องลอกแบบเขาครับ ของเราดีพออยู่แล้ว แต่วิถีในบางเรื่องเราจะอยู่แบบเดิมไม่ได้ แล้วทำไมเราทำไม่ได้ เพราะพลเมืองไทยเยอะเกินไปหรือเปล่าตั้ง 70 ล้านคน คนยิ่งเยอะยิ่งพัฒนายาก ดูสิงคโปร์เป็นตัวอย่าง มีประชากรแค่ 5 ล้านเศษพัฒนาง่าย จึงกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วประเทศเดียวในอาเซียน ไม่จริงเสมอไป ญี่ปุ่นมีพลเมือง 126 ล้านคน เกือบ 2 เท่าของไทย แต่พื้นที่ประเทศเล็กกว่าไทย อยู่กันแออัดกว่า แต่ทำไมญี่ปุ่นถึงสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรืองพอๆกับตะวันตกได้ มันไม่ได้อยู่ที่ขนาดของประเทศจำนวนประชากร แต่อยู่ที่ขนาดของมันสมองและจิตสำนึก โดยเฉพาะเรื่องคอร์รัปชันว่ากันตามตรง รัฐบาลลุงตู่สอบตก ส่วนรัฐบาลก่อนๆกินไข่ไม่เคยแก้ได้ คนไทยนี่ก็แปลก ดัชนีคอร์รัปชันดีขึ้นผิดหูผิดตาเมื่อปี 2557 เพราะคนโกงกลัวคณะรัฐประหาร แต่หลังจากนั้นทั้งนักการเมืองข้าราชการ ภาคเอกชน กลับมาโกงกันตามปกติ กรณีตู้ห่าวก็คือตัวอย่างของการโกงเป็นระบบเครือข่าย ต้องยกนิ้วให้ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับ ที่เขียนถึงเรื่องนี้อย่างถึงพริกถึงขิง ตู้ห่าวคนนี้นอกจากทำมาหากินสีเทาใต้ดินแล้ว ยังเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้พรรคพลังประชารัฐ เป็นผู้บริจาคเงินเข้าบัญชี มีหลักฐานในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา เฉพาะที่มีหลักฐานก็ 3 ล้านนะครับ แล้วใครจะกล้าฟันธงไหมว่าจะไม่มีการให้กันนอกระบบ ไม่มีการเติมเงินให้พรรคการเมืองนี้เอาไปใช้จ่ายในสนามเลือกตั้ง นี่ไงครับ คนพวกนี้ถึงเข้ามาก่อการอยู่ในประเทศไทยได้ แล้วพอพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลมา 3 ปีกว่าๆ ที่เพิ่งด่ากันจบไปหยกๆไงครับ กรณีรัฐบาลจะแก้ประกาศกระทรวงมหาดไทย ให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนได้ 1 ล้านดอลลาร์ แล้วซื้อที่ดินได้ 1 ไร่ ถ้าผ่านไปบังคับใช้ ใครครับจะมาก่อน ก็คนพวกนี้ไงครับ ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม หมู่บ้านหรูๆหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร ราคา 30 ล้าน 60 ล้าน 100 ล้าน คนพวกนี้ยกโขยงกันมาซื้อยกโครงการ ที่ซอยลาซาน หมู่บ้านมี 66 หลัง เครือข่ายตู้ห่าวและพวกซื้อไปแล้ว 50 หลัง โดยนอมินีเป็นคนไทย คอนโดบางแห่งซื้อยกชั้น ยก 2 ชั้น ยก 3 ชั้น บ้านเดี่ยวบางหลังราคา 100 ล้าน ใช้นอมินีคนไทยไปเป็นผู้ซื้อ นี่ถ้าชาวบ้านไม่ช่วยกันด่า เป็นไปได้อย่างยิ่งว่า เครือข่ายทุนสีเทานอกระบบเหล่านี้ จะครอบครองเป็นเจ้าของที่ดินผืนใหญ่ในประเทศไทยไว้มากมาย ก็ให้นอมินีคนไทยซื้อต่อๆกัน คนละไร่ 50 ไร่ 100 ไร่เขาทำได้ คนในรัฐบาลชุดนี้นอกจากจะกินเงินสกปรกจากขบวนการสกปรกแล้วส่อว่าคิดถึงขั้นจะขายประเทศแผ่นดินให้กับพวกใต้ดินด้วย เห็นด้วยกับณัฐวุฒิต้องช่วยกันด่าเยอะๆ เห็นว่าขบวนการตู้ห่าวหอบเงินสดๆไปซื้อบ้าน 50 หลัง เห็นทีบมจ. SC Asset Corporation เจ้าของโครงการบ้านเดี่ยว แกรนด์บางกอก บูเลอวาร์ด สุขุมวิท คงต้องให้คำตอบผอ.ครอบครัวเพื่อไทยแล้วล่ะครับว่า ไม่สงสัยบ้างหรือ ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์สามีเอมพินทองทาชินวัตรลูกเขยทักษิณชินวัตร CEO SC Asset เคยผ่านตาบ้างหรือเปล่า มันก็ต้องรับผิดชอบกันทุกฝ่าย รัฐบาลต้องรับผิดชอบปล่อยให้มาเฟียต่างชาติเติบโตในไทยได้อย่างไร และมันต้องย้อนไปหลายรัฐบาลรวมทั้งรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์ด้วย เพราะมาเฟียต่างชาติเข้ามานานแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยก็รู้จักตู้ห่าวมิใช่หรือ ภาคเอกชนจะขายอย่างเดียวโดยไม่ชั่งใจว่ามีความผิดปกติหรือไม่ มันไม่ใช่ ไม่เช่นนั้น ต่อไปใครหอบเงินสดมาซื้อยกโครงการก็ขายไป โดยไม่ต้องสนใจที่มาที่ไป มันก็ชิบหายกันหมด คอร์รัปชันมันเป็นขบวนการครับ น้อยมากที่จะทำคนเดียว หากจะตัดวงจรคอร์รัปชันต้องตัดที่นักการเมืองข้าราชการ เพราะนี่คือแหล่งบ่มเพาะคอร์รัปชัน ญี่ปุ่นเขาทำได้มานานมากแล้ว ไทยเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ เริ่มที่คดีตู้ห่าวก็ยังไม่สายครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ